คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
อ่ะเรื่องจากเมลวันนี้เรื่องแรก
ค่ะ พี่ทำไมต้องมีเรื่องแรกมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวก็ได้ <laughs> โธ่
อย่างเจ๊หวีเนี่ยมันไม่มาเรื่องเดียวอยู่แล้วพี่มั่นใจวี่
มันคือเรื่องเดียวค่ะ
แล้วมันยาวเหรอหรือว่าไง
ว่ากันไปก่อนฟังก่อน
เชิญ
เรื่องนี้มันเรื่องจากคุณเขาชื่อว่าคุณหนุ่งหนิงปังกรอบนะคะเขาเป็นคนขายขนมปังกรอบเนี่ยชื่อร้านว่าหนุ่งหนิงปังกรอบ
คุณนุงหนิง อ่า
หนูขอเรียกเขาในเรื่องว่าคุณน้องนะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณน้องค่ะคือน้องเขาเป็นคนที่เรียกว่ามีเซนส์ไหมเขาบอกว่าเขาไม่เชิงนะพี่แต่ฟังเรื่องเขาก่อนนะ
อืม ครับ
แต่น้องเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการทำนายไพ่ยิปซีค่ะ
อืม
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเขาบอกว่า 5-6 ปีที่แล้วแต่ถ้านับจากเวลาที่ส่งมาก็น่าจะรวมกันเป็นประมาณ8
ครับ
ปีได้
นี่เมลดองอันนี้เมลหรือมะม่วงดองเนี่ยพี่
<laughs>
ดองเมลเขาไป8 ปีเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวรายการยังไม่ถึง8 ปี
ไม่คือเรื่องมันเกิด5-6 ปีแต่นับจากเวลาที่เขาส่งมาถ้าบวกอีก2ก็ประมาณ8
อ่า
ปี
เมลนี่คือดองมากี่ปี
ก็ประมาณ2 ปี
ครับ
ค่ะ
สบายใจนะคุณผู้ชมผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
เมลเยอะจริงๆขออภัยจริงๆขออภัยจริง
คือที่เราบอกว่ามันนานคือเราอยากจะบอกว่าต่อให้นานแค่ไหนเราก็จะหยิบยกมาอ่านให้ฟัง
เอางี้ง่ายๆไม่ได้คุยไม่ได้ขิง
อืม อืม
เนี่ยเมลเมื่อ2 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วคุณผู้ชมคุณฟังลองคิดดูว่าทุกวันนี้เมลที่เป็นเรื่องเล่าอ่ะ
อืม
เยอะขนาดไหน
อีกกี่ปี
เยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆขอบคุณมากๆจริงๆฮะ
ค่ะ
เชิญ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลายปีที่แล้วนะคะอย่างที่บอกก็คือตอนนั้นเนี่ย คุณน้องเขาได้ฝึกงานที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งแถวบ้าน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเขาคิดว่าตัวเขาเองอ่ะมันมีความสามารถใช่ไหมในเรื่องของการดูไพ่ยิปซีเขาคิดว่าเขาดูไพ่แม่น
อืม
เขาก็เลยอยากจะลองวิชาด้วยการเอาไพ่อ่ะไปทำนายให้กับพี่ๆที่เขาฝึกงานหน่อย
อ่า
ซึ่งสูงสุดที่เขาเคยดูให้อะค่ะเขาบอกว่าถึง10 คนต่อวันเลยนะ
โห
แล้วก็หลังจากการที่เขาดูไพ่เสร็จเขาบอกว่าเขาดูค่อนข้างแม่นแหละ หลังจากที่ดูถึง10 คนเนี่ยวันนั้นเขากลับบ้านเขาก็จะหมดแรงทันที
อืม
ถึงกับหลับข้ามวันเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าการดูแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้สมาธิมาก
อืม
จนครั้งหนึ่งเนี่ยเขามีโอกาสได้ดูไพ่ให้พี่คนหนึ่งเขาสมมุติชื่อว่าพี่เอนะ
ครับ
เขาบอกจำได้ไม่ลืมเลยค่ะวันนั้นมันเป็นวันศุกร์ พี่เอแกเนี่ยกำลังจะเดินมาหาเพื่อที่จะให้ดูไพ่ให้
อืม
แต่ในระหว่างทางเนี่ยน้องเขาบอกว่าเขาตกใจมากนะเพราะเขาเห็นว่าพี่เอไม่มีศีรษะ
อืม
ทำให้น้องเขาอะช็อกไปเลยค่ะแต่น้องเขาพูดไม่ได้
อืม
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครเชื่อ
อืม
จนพี่เอเนี่ยมานั่งอยู่ตรงข้างหน้าแล้วค่ะ ลักษณะใบหน้าของพี่เอแกอะ มันเศร้าแล้วก็มันดูแบบคล้ำมากเลยอะ
อืม
แล้วสิ่งที่น้องเห็นตรงหน้าเนี้ยมันจะเป็นภาพเหมือนภาพเป็นฉากๆอะค่ะ
อืม
เข้ามาในสมอง
ครับ
แต่น้องเขาเนี่ยไม่สามารถบอกพี่เอได้นะเขาบอกว่าเขารู้แค่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย
จะเป็นหมอดูอ่ะ
อืม
แต่บอกคนก็บอกคนมาดูไม่ได้นี่มันก็ ฟังก่อนนะ
อืม
อืม
แล้วน้องเขาก็เริ่มทำนายไพ่ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
คือไพ่ยิปซีเนี่ยหนึ่งสำรับมันจะมี78ใบ
อืม
ในหนึ่งการทำนายต่อครั้งเนี่ยจะมีทั้งหมด12ใบนะ
อืม
พอดูมาถึงใบที่11เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งการเดินทาง
อ่า
ซึ่งใบที่พี่เอจับได้ค่ะคือไพ่ใบที่เรียกว่าเป็นไพ่ที่เลวที่สุดอะโชคร้ายที่สุดในสำรับเลยนะพี่
อืมอืม
ทำให้เขาน้องอะเขารู้ได้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อืม
แล้วน้องเขาก็บอกพี่เอว่าพี่ไม่เดินทางได้ไหม พี่เอก็ถามกลับมาว่ารู้ได้ไงว่าแกจะเดินทาง
อืม
คือน้องเขาว่าน้ำตาไหลเลยค่ะได้แต่แบบขอร้องว่าอย่าเดินทางเลยนะ
อืม
แต่พี่เอแกบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอะจองที่พักที่น้ำตกไว้กับเพื่อนแล้ว
ครับ
พอคุณน้องได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วค่ะ
อืม
เขาต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น
ครับ
หลังจากที่วันนั้นเนี่ยเขาดูให้พี่เอเสร็จกลับมาบ้าน คุณน้องเขาก็มานั่งร้องไห้เสียใจเขาเอาแต่โทษตัวเองว่าเขาอะ
อืม
ไม่สามารถช่วยพี่เอได้
ครับ
จนผ่านมาถึงดึกคืนวันเสาร์ค่ะวันนั้นเนี่ยขณะที่คุณน้องกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่อะ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ฝันนะเหมือนได้ยินเสียงคนมายืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ
ครับ
ด้วยความสงสัยอะเขาก็เลยไปแง้มผ้าม่านดู ปรากฏว่ามันเป็นพี่เอมายืนร้องไห้อยู่
อืม อืม
พร้อมกับพูดพร่ำประโยคเดิมๆอะว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย
อืม อืม
พี่น่าจะเชื่อหนูไม่น่าเลย
ครับ
แล้วน้องเขาก็ตกใจสะดุ้งตื่นค่ะจนมาถึงเช้าวันจันทร์เนี่ยพอเขาไปถึงที่ทำงานก็เหมือนว่าพี่ๆที่ทำงานทุกคนอ่ะกำลังรอคุณน้องอยู่ พอน้องเดินเข้าไปถึงอ่ะเขาก็เห็นว่าคุณพ่อของพี่เอนั่งร้องไห้อยู่ค่ะ
อืม เฮ้ย
คำแรกที่พ่อพี่เอพูดกับคุณน้องคือพี่เอเสียแล้วนะ
อืม
แกลื่นโขดหินแล้วก็จมน้ำตั้งแต่วันเสาร์
ครับ
มาเจอศพตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
อืม
สิ่งที่คุณน้องทำได้ก็คือขอโทษคุณพ่อของพี่เอที่เขาไม่สามารถช่วยได้ หลังจากเรื่องของพี่เอเนี่ยก็ทำให้คุณน้องเลิกทำนายไพ่ไปตลอดชีวิตเลย
อืม
เพราะว่าคุณน้องรู้สึกผิดที่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตพี่เอได้อะ
ครับ
สิ่งที่คุณน้องเขาสัมผัสได้หรือมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นอะ
อืม
มันไม่มีความสุขนะมันเหมือนเราเข้าไปรับรู้กรรมของเขาแล้วเราไม่สามารถช่วยได้
ครับ
ถ้าเลือกได้คุณน้องก็อยากเป็นคนธรรมดาค่ะ
อืม
ทุกวันนี้เขาทำได้แค่รอให้สิ่งเหล่านี้หมดแล้วก็หายไปเอง
อืม
อืม
คือเรื่องพวกนี้ผมว่าดวงคนเราเนี่ยมันจะถึงคราว
อืม
หนึ่งละองค์ประกอบมันเยอะ นะครับส่วนในเรื่องของการที่การทำนายทายทักใดๆก็แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
ตัวของน้องเขาเนี่ยอยากจะ ทดลอง
อืม
ด้วย วิชาของตัวเองไงเรื่องการไปดูไพ่ใดก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อมันมาถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะ ถ้ามันมีเหตุที่มันจำเป็นจะต้องพูด
อืม
มันก็ต้องพูด
ค่ะ
ถ้าเราเลือกแล้ว
เลือกที่จะเป็น
ถูกเราเลือกที่เราจะเป็นหมอดูในการทำนายทายทักแล้วผมว่า
อืม
มันไม่มีหรอกไอ้ที่บอกว่ากลัวพูดไปแล้วเขาจะไม่เชื่อกลัวพูดไปแล้วเขาจะหาว่าบ้าอย่าลืมว่าเฮ้ยอย่าลืมเขากำลังดูดวงกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกเราเห็นอะไรเราก็บอกเขาไปอย่างนั้นอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเบรก
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ ว่ามันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับคนคนนั้นส่วนเขาจะฟังเขาจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึง
อืม
แต่ผลสุดท้ายก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะมาบรรจบกับคำว่าคนมันจะถึงคราว
ค่ะ
ต่อให้เตือนให้ทัก ให้ห้ามยังไงก็แล้วแต่
อืม
คนมันจะถึงเวลาถึงตรงนั้นเขาก็ต้องไปสู่จุดตรงนั้นที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่มั่นใจในเรื่องของการไปดูดวงไปทำนายทายทักเรื่องอะไรพวกนี้ เขาบอกว่ามันเป็นการที่จะเอากรรมของคนคนนั้นที่เขาต้องเจอ
อืม
เอามาใส่ไว้ที่ตัวเราเองนะ
มาแบกเอง
มาแบกไว้เองนะคุณรับได้หรือเปล่าล่ะมันมีผลเสียอยู่แล้ว
ค่ะ คืออย่างในเรื่องแบบเนี้ยคุณน้องเขาค่อนอาจจะอายุน้อยด้วย
อืม
ไม่มีผู้ชี้นำไงคือพอดูไพ่ได้แล้วคิดว่าแม่นปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับอยากจะแบบช่วยคนอื่น
อืม อืม อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงด้วยแหละไปไม่ถูกทาง
อืม นะฮะเรื่องของศาสตร์พวกนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจของใครหลายๆคนอยู่
อืม ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมล
ค่ะ เรื่องจากเมลค่ะ
เรื่องแรกฮะ
เรื่องแรกเรื่องถัดไปเป็นเรื่องจากคุณเต๋านะคะ
ครับ
คุณเต๋าศรีรัตน์ ส่งมาประมาณ2 ปีเหมือนกันค่ะ
โอ้โหนี่ เมลดอง
ค่ะ
นะมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
อยากให้รู้ว่าดองแค่ไหน <laughs> ก็ได้อ่าน <laughs> อืม
เชิญ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณเต๋าเองนะคะเกิดขึ้นตอนปี 2560
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณเต๋าอายุเข้าช่วงเบญจเพสพอดี
ครับ
คือคุณเต๋าเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าไก่
อืม
คุณไก่เขาชวนให้คุณเต๋าเนี่ยไปนอนที่บ้าน เพราะว่าวันนั้นเนี่ยพ่อแม่เขาไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยเขาอยู่บ้านคนเดียวไงก็เลยเหงาชวนเพื่อนสนิทเต๋าเนี่ยแหละไปตัดสินใจไปนอนเป็นเพื่อนหน่อย
ครับ
แล้ววันนั้นมันเป็นวันศุกร์ค่ะ
อืม
คุณไก่และคุณเต๋าเนี่ยเขาก็นอกจากจะอยู่กันสองคนแล้วอ่ะเขาก็ได้ชวนเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันน่ะมากินเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านด้วย
ครับ
เพื่อคลายความคิดถึง พอปาร์ตี้กับเพื่อนๆไปได้สัก3 ชั่วโมงอะค่ะทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนคุณเต๋าก็นอนที่บ้านคุณไก่นั่นแหละ หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยค่ะกำลังจะอาบน้ำนะ
อืม
จู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากนอกห้องน้ำอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะคุณเต๋าเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดว่าตัวเองอะหูฝาด
ครับ
เขาก็เลยอาบน้ำต่อ จนเสร็จปุ๊บเขาก็มาเข้านอนปกติค่ะ พอถึงเวลานอนเนี่ยคือลักษณะการนอนคือคุณไก่เพื่อนเขาจะนอนอยู่บนเตียงนะส่วนคุณเต๋าจะนอนที่พื้นข้างๆเตียงของคุณไก่
อืม
ขณะที่กำลังจะนอนค่ะ อยู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูห้องนอน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรนะพี่
ครับ อา
เขาคิดว่าหูเขาฝาดแน่ๆผ่านไปไม่ถึง5 นาทีค่ะ เสียงเปิดประตูดังอีกแล้ว
ๆครับ
แต่คราวนี้หูเขาไม่ฝาดแน่ๆเขารีบลืมตาเลยนะพอลืมตาปุ๊บคุณเต๋าเนี่ยเขาเห็นร่างของผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง
อืม
กำลังค่อยๆเดินเข้ามาในประตู
อืม
เขาบอกว่าชายหญิงคู่นั้นดูแล้วเนี่ยอายุราวๆ50 ปีได้นะ ใบหน้าของเขาทั้งคู่อะค่ะมันขาวซีดไปเลยกำลังจ้องมองมาที่คุณเต๋าตอนนั้นคุณเต๋าเขากลัวมากๆเลยค่ะเขาพยายามจะหันไปเรียกคุณไก่ที่นอนอยู่บนเตียง
ครับ
แต่ปรากฏว่าตะโกนเรียกเท่าไหร่อ่ะ คุณไก่ก็ไม่ตื่นนะพี่
อืม
ผ่านไปหลายนาทีมากๆค่ะชายหญิงคู่นั้นอ่ะเขาก็ยังคงยืนมองอยู่ไม่ยอมหายไปไหน
ครับ
คุณเต๋าเขาก็เลยพยายามสวดมนต์แล้วก็นึกถึงพ่อแม่ของเขาเพื่อที่จะแบบให้ผู้หญิงคู่ชายคู่นี้หายไป
อืม
จนผ่านไปสักพักชายหญิงคู่นั้นก็หายไปค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอคุณเต๋าเขารีบหันไปหาคุณไก่ที่กำลังนอนอยู่ปุ๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอีกทีก็คือคุณไก่หายไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณเต๋าก็คิดว่า มันตกไปใต้เตียงหรือเปล่าอะหรือว่ามันไปเก็บอะไรที่ใต้เตียง
ครับ อืม
พอผ่านไปผ่านมาหลายนาทีเนี่ยปรากฏว่าคุณไก่เขาก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาบนเตียงอะค่ะ
อืม
คุณเต๋าเขาเริ่มสงสัยว่าทำไมไม่ขึ้นเตียงสักทีอะ
อืม
แล้วจังหวะนั้นจู่ๆพี่เสียงโทรศัพท์ก็โทรเข้ามา
อืม
เบอร์ที่โทรเข้ามาค่ะเป็นเบอร์โทรของเพื่อนในกลุ่มอีกคนที่ชื่อว่าเอกนะ
ครับ
คุณเอกโทรมาบอกว่า เฮ้ยเต๋า ไอ้ไก่อะรถคว่ำตายแล้วนะ
อืม
คุณเต๋าเขาก็งงคิดว่ามันพูดเล่นคือมันจะตายได้ไงเมื่อกี้มันยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลย
ครับ
คุณเอกเขาก็เลยเล่าว่า ตอนที่เต๋าเข้าไปอาบน้ำอ่ะคุณเอกเขาโทรมาหาที่มือถือบอกว่าเขาลืมของไว้ที่บ้านของไก่นั่นแหละ
อืม
ก็เลยจะให้ขับรถเอาของมาให้หน่อยแต่ปรากฏว่าคุณไก่เขารับสายแทน
ครับ
แล้วก็อาสาที่จะเอาของไปคืนให้ค่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเต๋ากำลังอาบน้ำอยู่
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณไก่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา แต่ระหว่างที่กำลังจะถึงตัวของคุณเอกจู่ๆมันก็มีรถกระบะวิ่งสวนเลนมาด้วยความเร็วค่ะ
อืม
รถกระบะคันนั้นเนี่ยชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของคุณไก่เต็มๆร่างของคุณไก่กระเด็นออกนอกรถแล้วก็หัวกระแทกพื้นอย่างแรงอ่ะพี่เสียชีวิตคาที่
ครับ อืม อืม
คุณเอกบอกว่าที่คุณเอกเขาอธิบายได้เพราะว่า คุณเอกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนั้นแหละเพราะเขายืนรออยู่จากจุดที่ไม่ไกลเลยไม่กี่เมตร
เออ ครับ
พอวางสายปุ๊บคุณเต๋าก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อจะดูว่าสิ่งที่คุณเอกพูดอะค่ะมันเป็นความจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นความจริงเขาไปพบร่างไร้วิญญาณของคุณไก่นอนอยู่บนเตียง
อืม ครับ
คุณเต๋าเนี่ยทำอะไรไม่ถูกแล้วก็มาคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นตอนนอนอะ
อืม
ที่เห็นเป็นร่างของคุณไก่ที่นอนอยู่บนเตียงอะ
ครับ
ต้องเป็นผีของคุณไก่แน่ๆเลย
อ่า
จนเวลาผ่านไปถึงเช้าค่ะตัวคุณเต๋าเองแล้วคุณเอกเนี่ยก็ได้กลับเข้าไปที่บ้านของคุณไก่เพื่อที่จะเก็บของกัน
อืม
แต่ปรากฏว่ามันมีสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากกว่านั้นก็คือ คุณเต๋าไปเจอรูปสามีภรรยาคู่หนึ่ง
อืม
ซึ่งมีลักษณะใบหน้าคล้ายๆกับร่างของชายหญิงที่เจอเมื่อคืนค่ะ
ครับ
คุณเต๋าก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณเอกฟัง
อืม
คุณเอกเขาบอกว่าอ๋อผู้หญิงผู้ชายในรูปนี้คือพ่อแม่ของไก่นั่นแหละที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ด้วยอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน
ครับ
พอคุณเอกเล่าจบเนี่ยก็สรุปได้ว่าความน่าจะเป็นก็คือชายหญิงคู่นั้นคงมารับวิญญาณของลูกชายไปอยู่ด้วยกันแน่ๆค่ะ
อืมอืม
พอเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยเขาก็เลยไปทำบุญให้กับครอบครัวของคุณไก่และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ครับ อื
อืม
มนะฮะนั่นคือเรื่องที่สองอันนี้ไม่มีคำถามอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเคลียร์
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android